สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุกูสุคนผู้ติดตาม ฮานอยเนาะพี่น้อง มื้อวานนี่ แรงว่านนี่ฮานอยก็เดินดีอยู่พี่น้อง เขาได้ ได้จอหลุดพี่น้อง สองหลุดกับจอก็ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องได้สาม เจาะก็คือตัวกลับนั่นแหละพี่น้องว่ามันตรง จาก สองศูนย์ก็เป็นศูนย์สองนะพี่น้องเป็นตัวจอ ก็เลยเป็น ตัวกลับนะแตกตัวกลับเลยเอินเจาะเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเข้าใจอยู่ดอกผู้เบิ่งก็ได้ผู้ติดตามก็ได้ ดีใจนำอยู่ ผู้เขา <coughs> ถือเจาะ ก็ได้เทิงเจาะเทิงรูดได้พี่น้อง ศูนย์ทำงานเทิงเจาะเทิงล่างเทิงบนศูนย์ ฮานอย เฉพาะกิจมือว่านนี่ ลมพี่น้องบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ติดตามบ่ บ่ตองบ่ต่อมือบ่ต่องวดเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็นหยัง ขออภัยนำหลายๆพี่น้องผู้ติดตามแต่ว่าเฉพาะกิจนี่พี่น้องก็ว่าบ่ค่อยได้เข้าดอก ผู้ใดก็หาหม่องหม่องลงบ่ได้ก็จะเอาลงไปมีผู้ลงได้อยู่ผู้ลงคนก็ว่าไปได้ ผู้ลงคนก็ว่าไปบ่ได้ เดี๋ยวแต่ผู้สิหาพอไหมพี่น้อง พยายามหาเอาเด้อผู้หาเฉพาะกิจบ่พอแต่ว่าเฉพาะกิจเดินดีดีพี่น้อง คันหลุดมื้อนี้ไปอีก เจ็ดแปดมื้อผู้นี้จังสิหลุดอีกลางเที่ยก็เป็นสิบมื้อพี่น้องแต่เก่าเป็นจังซั่นเฉพาะกิจ มาตรฐานอยู่ มื้อวานนี่เพิ่นบ่เข้ามื้อวานนี่เนาะ เฉพาะกิจมื้อวานนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉพาะกิจหลุดไปพี่น้อง กาสัตว์กะหลุด มาพิเศษ เด่นศูนย์ล่องสาม เข้าศูนย์พี่น้องศูนย์ได้ทั้งล่างทั้งบน ได้เข้าโต๊ะนี่พร้อมพี่น้องนี่ สองศูนย์เป็นศูนย์สองแล้วพี่น้องเข้าเจาะ ก็มาสี่ศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง สี่ศูนย์ศูนย์สองนี่คือเขาเจาะหลุดนะพี่น้องเนาะ เจาะหลุด ถือว่าเดินดี ผู้ได้เขาพิเศษ เขาหลุด เจาะนำได้สามได้สามโมเมนต์บ่พี่น้อง ได้ทั้งหลุดทั้งเจาะได้สามรายการได้สามเด้งบ่แม่นบ่พี่น้อง ก็บ่ฮู้จัก ผู้เป็นผู้คำนวณให้ซื่อๆพี่น้องได้จังใดก็บ่ฮู้นำคือกันนะเนาะพี่น้องเนาะ กาศาสตร์บ่ได้หลุดเด้อพี่น้องขออภัยหลายๆกาศาสตร์ วิ่งเจ็ด ล่องหกเขาหกพี่น้อง ขออภัยหลายๆบ่ผิด ได้หลุดหนึ่งหกพี่น้อง พิเศษเขาเจาะหลุดพี่น้อง สี่ศูนย์ศูนย์สอง ปกติหลุดไป แล้วก็ วี ไอ พี ก็หลุดไปอ้าวพี่น้องมื้อนี้ต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อบางหนึ่งอันส่งท้ายปีเก่าละมื้อนี้ เป็นปีใหม่ของเฮาแล้วพี่น้องมกรา หนึ่งมกราสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วที่พี่น้องบัดนี้เปลี่ยนพศแล้ว เปลี่ยนพศเป็นหกแปดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ มื้อแลงก็เต็มเต็มแล้วพี่น้องเต็มที่แล้วมื้อแลงเนาะพศใหม่แล้วเดินดีแล้วบัดนี้เนาะพศใหม่ดวงพี่น้องก็สิดีขึ้นให้พี่น้องผู้ติดตาม ทุกคู่ทุกคน สุขภาพแข็งแรงร่างกาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขร่างกายแข็งแรงและสุขภาพก็ดีเงินทองก็ให้ไหลมาเทมา มาห่มโฮมมาตุ่มกับ เอฟ ซี สุกูทุกคนผู้ติดตาม ให้ร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนหาเงินง่ายหาเงินคล่อง สุขภาพก็แข็งแรงครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพี่น้องเด้ออ้าวบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ฮานอย เฉพาะกิจต่องวดเลยพี่น้อง ฮานอยเฉพาะกิจวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ แปดพี่น้องจับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์กลม เจ็ดศูนย์ กลมเจ็ดศูนย์แล้วก็มา ล่องเจ็ดแปด ล่องเก้าเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ กาชาด กา กาชาด กาชาดจับคู่ หนึ่งหก หนึ่งหกสามสี่ สามสี่ สามสี่ สองสาม วิ่ง สองสาม วิ่งสองสาม กลมสองสาม ร่องสามสี่ร่อง หนึ่งหก คู่วิ่งเด่นสาม ร่อง สอง พิเศษ พิเศษจับคู่ จับคู่ หนึ่งสอง หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเจ็ดวิ่ง วิ่งโอ้มันจะไปอัดตัวนี้เขาไปอีกอยู่ วิ่งหนึ่งเกต กลมหนึ่งเกต ล่องหกเกตล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่น เกต วิ่งเด่นเกตล่องหนึ่ง ปกติ ปกติ จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด วิ่ง หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดวิ่ง กลมหนึ่งเจ็ด ล่องหกเจ็ดล่องศูนย์หนึ่ง คู่วิ่ง คู่วิ่งกระเด็น เด่นเจ็ด ล่องหนึ่ง เป็นตัวเดียวกันพี่น้อง คำนวณมาแล้วมาตรงกันเป๊ะเลยสอง สองอย่างนี่ ระวัง พิเศษกับปกติพี่น้อง มัน ตั้งมาตรงกันเด้อพี่น้องเด้อตั้งมาตรงกันเอง สิเป็นคู่นี่ละคู่แตกคักๆพี่น้อง ตรงกันคักโพด วี ไอ พี จับคู่ สี่ห้า หกห้า แปดห้า วิ่ง วิ่ง แปดห้าวิ่ง วิ่งแปดห้า กลมแปดห้า ล่องหกห้าล่องสี่ห้า ผู้วิ่งเด่นห้าล่องแปด กลุ่ม เขียนไปเลยพี่น้องเพื่อมีคนเข้ามาว่าเข้ามากันแล้วไปบ่ว่ากันดอก แล้วถ้าผู้ที่อยากมาเนาะพี่น้องมาแล้วก็บ่เสียเงินเด้อก็เข้ามาโลดพี่น้องเอ้ยใครอยากเข้ามาก็เข้ามา หกหก เก้า สามสี่ เก้า แปด สอง สองสาม แปด ไล่ อันนี้เบอร์โทรพี่น้องโทรบาทนี่โทรมาเด้อ บ่แม่นโทรไลน์ดิเบอร์โทรธรรมดาพี่น้องโทรส่วนโต บ่แม่นไลน์ โทร ศูนย์ เก้าสาม สี่ หนึ่ง แปด สี่ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งแปดสามแปด สามแปด เจ็ดห้า แม่นบ่ สามแปดเจ็ดห้า แคปหน้าจอพี่น้องไผเข้ามาแล้วก็ได้เอาไปเสี่ยงโศก รุ่นโศกกันมือแรงพี่น้องต้อนรับปีใหม่เลยพี่น้อง ส่งไทายปีเก่ามาแล้วได้ ได้เจาะอยู่พี่น้องได้เจาะหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ ได้สามรายการ ก็ถือว่าเดินดีอยู่พี่น้อง ได้ขาปลาทูขาหมูขาไก่ดอกเนาะพี่น้องแต่แต่ผู้ สิ เขาได้หน่อยได้หลายดอกพี่น้องตาม <coughs> ผู้สิมักหน่อยมักหลายนะพี่น้องนะ ฮานอยวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องปีใหม่พี่น้อง จับคู่สรรพกิจ เก้าเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์วิ่งเจ็ดศูนย์ วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเจ็ดศูนย์ล่อง เก้าเจ็ดล่องเจ็ดแปด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องศูนย์ กาศาสตร์ หนึ่งหกสามสี่สองสาม วิ่งสองสามกลมสองสามล่องหนึ่งหกล่องสามสี่ คู่วิ่งเด่นสาม คู่วิ่งเด่นสาม ล่องสอง พิเศษหนึ่งสอง หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด วิ่งหนึ่งเจ็ดกลมหนึ่งเจ็ด ล่องหนึ่งสองล่องหกเจ็ด ปกติ ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด วิ่งหนึ่งเจ็ด กลมหนึ่งเจ็ดล่องศูนย์หนึ่งล่อง หกเจ็ด คู่วิ่งเด่นเจ็ดล่องหนึ่ง วี ไอ พี สี่ห้า หกห้าแปดห้าวิ่งแปดห้ากลมแปดห้าล่อง สี่ห้าล่องหกห้า คู่วิ่งเด่นห้าล่องแปด พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันทุกกูทุกคนเด้อปีใหม่แล้วพี่น้องเด้อ เงินน้องให้เงินให้น้องทองให้ไหลอย่าเก็บอย่าจน ให้พี่น้อง สุขกูทุกคน เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงร่างกายดี ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขกันหมดสุขกูทุกคนให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองตลอด ปีหกแปด หรือปีต่อๆไป ให้พี่น้องอยู่สุขสบายเด้อพี่น้องเด้อพอกันไหม สุดต่อไปกับมือเอื้อนพลาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี